ทีนี้มุ่งกระทำอย่างสูงนี่ เรามีหัวข้อ ไว้แล้วสำหรับที่นี่ว่า มุ่งมาด ความวาง ทำอย่างตายแล้ว กุมแก้วในมือ คือดวงจิตว่าง คืนหมดทุกอย่าง นี่ที่เคย เขียนไว้เต็มเต็มรูป เต็มขั้นเขียนไว้อย่างนี้ มุ่งมาดความวางนี่ถึงว่าจะเป็นอยู่อย่างทาส แต่หัวใจมันมุ่งมาดความปล่อยวาง คือภิกษุเป็นอยู่อย่างทาส ไม่ปรีปาก ไม่เรียกร้องไม่สไตรไม่อะไรต่าง เพราะหัวใจมันมุ่งมาดความปล่อยวาง คือวิมุตติความปล่อยวาง เพราะพูดกันแล้วรู้กันแล้วว่าปล่อยวางนั่นคือดับทุกข์หรือพ้นทุกข์ หัวใจมุ่งมาด ความปล่อยวางคือสิ่งสูงสุด ในพระพุทธศาสนาหรือของมนุษย์ ปล่อยวาง สลัด ของหนักทั้งหลายออกไป ถ้าเป็นชั้นสูงสุดก็สลัดกิเลสตัณหาอุปาทาน แล้วก็ดับทุกข์เป็นนิพพานอย่างนี้ปล่อยวางมุ่งมาดความเอาปล่อยมุ่งมาดความวาง เหมือนบทสวดที่ว่าขันธ์ห้าเป็นภาระหนักคนแบกภาระอยู่แบกอยู่มันก็หนักโยนทิ้งเสียมันก็เบา มันก็ต้องมีการกระทำอย่างทำอย่างตายแล้วถ้ามุ่งมาดความวางต้องทำอย่างตายแล้ว นี่จะไม่เข้าใจ เรามีคำพูดอีกคำหนึ่งว่าตายเสียก่อนตาย คือไม่มีตัวกูของกูเหลืออยู่ ไม่เฉพาะในเวลานั้นแต่ก็ยังได้ ในตัวกูมันตายไปแล้วร่างกายยังไม่ทันตาย ตัวตัวกูตายแล้วนี่ตายเสียก่อนตาย ความรู้สึกว่าตัวกูอหังการมังการอีโกอิซึมอะไรต่างๆเนี่ยหมดแล้วก่อนแต่ร่างกายนี้ตาย นี่เราทำอย่างตายแล้ว คนก็ฟังไม่ถูกแล้วก็กลัวว่ามาสอนให้ตาย ให้แกล้งทำตาย ที่ตายแล้วนี่มันเป็นตายแห่ง ตัวกูของกูร่างกายยังอยู่ตายชนิดนี้มันสูง เป็นความตายที่สูงมีค่าสูง กุมแก้วในมือ ทำอย่างตายแล้วแล้วก็กุมแก้วในมือ เอาแก้วพระรัตนตรัยก็ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยถือไว้เป็นหลัก อย่าให้ผิดได้อย่าให้พลาดได้ ตามหลักของคำว่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มีดวงแก้วอยู่ในมือ ในในฐานะที่เป็นเครื่องคุ้มครองหรือเป็นอาวุธหรือเป็น อะไรก็แล้วแต่จะจะจะเรียกนะแต่ต้องมีอยู่ในมือ สรุปลงก็คือดวงจิตว่าง จะมีอะไรก็อย่างนั้นแล้วก็สรุปคือดวงจิตว่าง คือจิตมันว่าง ไม่มีความทุกข์ ไม่มีกิเลส ไม่มีตัวตน ถ้ามีจิตว่างแล้วมันก็ไม่มีกิเลสถ้ามีไม่มีกิเลสมันก็ทำอะไรถูกหมด โดยอัตโนมัติ พูดเป็นเป็น logic ไปหน่อยแต่ไม่ใช่ logic คือถ้าจิตว่างจากกิเลสแล้วก็ทำอะไรถูกหมดไม่มีผิดเลย เมื่อก่อนแต่คุณจะทำอะไรก็ทำจิตให้มันว่างซะก่อนเนี่ยแล้วจะทำถูกหมดคุณจะคิดถูกจะพูดถูกจะทำถูก จะตัดสินใจถูก ถ้าจิตมันมีอะไรมาครอบงำมายื้อแย่งไปแล้วมันไม่ว่างคือมันวุ่นวายแล้วมันตัดสินใจผิดคิดผิดพูดผิดทำผิด เราจึงมีจิตว่างนี่เป็นหลักสำคัญในการที่จะทำอะไร จนถึงกับพูดว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง แล้วยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้นกินอาหารความว่างอย่างพระท่านกิน ก็ตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีเนี่ย มีคนถาม มากที่สุดว่าทำอย่างไรกินอาหารความว่าง ได้อะไรมาก็ไปมอบให้ความว่าง แล้วเมื่อทำก็ทำด้วยจิตว่าง นี่ไปหาอ่านเอาเองในหนังสือที่เขียนไว้แล้วอธิบายไว้แล้วนะ คือเรามีชีวิตอยู่ในจิตว่าง การพยายามจะมีชีวิตในจิตว่างนี่คือมุ่งอย่างสูงกระทำอย่างสูงให้มันได้อย่างสูง ข้อถัดไปก็คืนหมดทุกอย่าง คืนเจ้าของหมดทุกอย่าง ความทุกข์ก็คืนไปให้แก่ต้นเหตุของความทุกข์ สิ่งที่ยึดถือเป็นอุปาทานเป็นตัวตนของตนก็คืนให้ธรรมชาติไป สังขารทั้งหลายเป็นของสังขาร เป็นของธรรมชาติคืนให้สังขารไป ตอนนี้เอามาเป็นตัวตนของตน รูปของตนเวทนาของตนสัญญาของตนสังขารของตนวิญญาณของตนมันโง่ไป ต่อมาก็รู้อ้าวนั่นเป็นไปตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติ คือกฎอิทัปปัจจยตา ฉะนั้นเราไม่เป็นขโมยโจรปล้นใครนะเว้ย เราคืนให้เจ้าของเดิมให้หมด ถ้าคืนให้หมดทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นผู้ไม่โกงไม่คดโกง เป็นผู้สูงสุดเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสและความทุกข์ ข้อปฏิบัติในพุทธในพระพุทธศาสนาในด้านจิตใจจะมีคำคำว่า สลัดคืนเนี่ยอยู่เป็นข้อสุดท้ายเสมอ ไปสังเกตดูในบทสวดอานาปานสติ บทสุดท้ายจะเป็นปฏินิสักขานุปัสสี อัตถสิสามีติสิกขติปัสสสิสามีสิกขติก็แล้วให้มันคืน คืนเจ้าของอยู่ทุกหายใจเข้าออก อย่าไปดึงออกมาเป็นของกูเป็นตัวกู เนี่ยมุ่งกระทำอย่างสูง ที่อันสุดท้ายอีกอันหนึ่งที่ว่าจะสูงโดยสมบูรณ์ ในอันดับสุดท้าย ก็ว่าแจกของส่องตะเกียง นี่หมายถึงผู้อื่นหมายถึงกระทำแก่ผู้อื่นก็ให้มันสูงด้วย ไม่ใช่สูงสุดแต่ประโยชน์ของตน ให้สูงสุดไปถึงประโยชน์ของผู้อื่นด้วยก็กลายเป็นผู้แจกของส่องตะเกียง ขอให้ทุกคนมี ความหมายมั่นว่าให้เราจบชีวิตลงด้วยความเป็นผู้แจกของส่องตะเกียง คือส่วนตัวเราเราทำเสร็จแล้วไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์แล้ว ที่มันยังไม่ตาย ก็เลื่อนชั้นกันไปอีกขั้นหนึ่งเป็นผู้แจกของส่องตะเกียง ช่วยเหลือผู้อื่นโดยวัตถุนี่เรียกว่าแจกของ ช่วยเหลือผู้อื่นในทาง สติปัญญาทางจิตทางวิญญาณนี่เรียกว่าส่องตะเกียง ช่วยในทางวัตถุเรียกว่าแจกของช่วยในทางจิตทางวิญญาณเรียกว่าส่องตะเกียง ถ้าทำหน้าที่นี้สำเร็จบริบูรณ์อีกทีหนึ่งก็ก็พอ คนเราก็พอเกิดมาทีหนึ่งทำประโยชน์เต็มที่ทั้งส่วนตนเองและผู้อื่น กินอยู่ต่ำๆแล้วมุ่งทำอย่างสูง คือทำอย่างนี้ นี่จะ จะจะจะซ้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ากินข้าวจานแมวอาบน้ำในคูเป็นอยู่อย่างทาส เนี่ยอยู่ต่ำๆมุ่งมาดความวางทำอย่างตายแล้วกุมแก้วในมือคือดวงจิตว่างคืนหมดทุกอย่าง นี่คือทำอย่างสูง แล้วก็แจกของส่องตะเกียง จบ นี่พูดเป็นตัวอย่างอย่างที่เราพูดอธิบายกันอยู่ที่นี่ใช้คำอย่างนี้กินอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูง